พูดแม่น่ะ
อืม
เขาซื้อกับขาย สิเก็บไปเองก็เก็บ สิเก็บก็ใครแม่แล้วเอาไว้ให้ แล้วก็บ่ใช้ดอก
คันว่าเพิ่นสิขายถ้าเพิ่นบ่ขายกับป้าพุ่นเนาะ
น้ำคายกับปลาพูด
อืมแล้วแต่เพิ่นคันว่าเพิ่นสิมาอยู่พี่อีหลี
แล้วแต่เพิ่น
เจ้ามั่นใจจำได้ว่าน้องไดสิมาอยู่พี่
เขาก็นำไม่ฮู้เพิ่นได้
ถามกันอยู่บ่น้อง
ถามกันอยู่น่ะ
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็มาพบพ่อกับช่องหมอจอย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยหลังจากแม่จอนไปอยู่บ้านเบาลอยมื้อนั้นเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ กลับมาบ้านเจ้าของพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าจังใด สิมาสอบถาม เรื่องราว เราไปอยู่เห็นหยังมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าจังใด กสิพาพ่อแม่พี่น้องไปถาม แม่จอนเนาะให้รู้เรื่องพี่น้องเลยเนาะ เราไปอยู่ได้ได้ไดเราบ่ย่านบ่มื้อนั้นอยู่เนาะ ทางแม่จอนเราบ่ได้ไปนึงบ่คุมื้อนี่หรือว่าแนวใด จากเราไปอยู่ ลิ้นหรืออยู่อีหลีบ่จอยก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเนาะ ก็ลองไปสอบถามแล้วก็ไปโอ้ลมกับแม่จอนเลยเนาะบ่ซักษาเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจบ่จอยนี่เด้อแล้วก็ เอฟ ซี ที่หักแพงทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมเนาะเป็นกำลังใจให้บ่จอย อ่ะจังใดก็หลังจากน้องแดงมาอยู่กับแม่จอน สองสามมื้อเลย น้องแดงเพิ่นตัดสินใจมาอยู่ บ้านนี่อีหลีบ่หรือว่าจังใด น้องเพิ่นตัดสินใจมาอยู่พี่บ่หรือว่าแค่ว่าเว้าซื่อๆเนาะ บ่จอยก็สิมาถามแม่จอนอีกทีนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะ ความมั่นใจว่า น้องแดงตัดสินใจมาอยู่พี่ดีบ่หรือว่าเพิ่นมาอยู่ชั่วคราว บ่จอยกับบ่ฮู้คือกันพี่น้องว่าไป ไปพูดไปคุยนำกันแล้วก็ไปโอ้ลมนำกันเนาะสวัสดีและสบายดีพี่น้องอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะ หรือว่าประเทศไทยหรือว่าประเทศลาวก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่จอย Channel เนาะ วันนี้บ่จอยก็ มาหาแม่จอนเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกับน้องแดงเพราะว่ามื้อนี้ก็ แม่จอนอยู่ตรงนี้พอดีเลยพี่น้องป้าไปโอลมนำกันเลยพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้เราก็มาหาทางแม่จอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อยู่ที่ต้นขามก็ต้นม่วงคือเก่านั่นเลยพ่อแม่พี่น้องจังไดก็เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเนาะปะ ไปเบิ่งแม่จอนเลยเป้า ผู้ใดพี่น้อง ผู้ มาเลยสวัสดีแม่จอนสบายดีโดย
สวัสดีบ่บอย
เป็นยังไงมานี่กินข้าวกินน้ำกับยังไม่จอน
กินแล้วก็ ตำกระปุ้น
ตามกระปุ้นโอ้หมดแล้วบ่
โดย หมดแล้ว
คิดว่ายังเราจะไปกินน้ำ ชื่อมาใช้กระปุ้น
ใครไปรับไปตลาด
อ๋อไปตลาดซื้อกระปุ้น ตำเอาบ่จักโลแล้วกระปุ้นซื้อมา
โอ้ยแล้วซื้อแล้วซื้อห้าพัน
ซื้อห้าพัน
โดย
จักคนกินนะ
แต่หลายคนเนี่ย
โอ้อิ่มบ่
อิ่ม
อืมกินยังกินแต่กระปุ้นกับข้าว
กินกับข้าวแล้ว
หรือว่ากินแต่กระปุ้น อ๋อตำกระปุ้น มีจอนตำกระปุ้น แซ่บเลยเนาะ
แซ่บแล้ว
อ๋อ บ่เหลือ
บ่เหลือ
ถ้วยบ่ต้องล้างเลย
<laughs> พอกระแพทย์ได้สะผมไปโทรหาเจ้าว่า
โธ่ เพิ่นพูดไปหาประตูพาย
บัดละโทรมาแล้วก็ ไปแล้วก็บอกแน่เต็งโทรไปหาน่ะมีแต่ มีแต่พอหับ
อื
ทำกำคือคือบ่ลื้อลืมกันนี่
ม อืม
บอกว่าแน่บ่อูกะ
อืมอืม
บอกวัดก็บอกว่าแน่
อืมอืม อ๋อนี้เขาจะถามนี่
เฮ็ดเฮ็ดตีบ่ลืมกันนี่อยากโทรหาอยู่บ่หับ
เออ เออเออ
โอ้เฮ็ดตีบ่ปากกันนี่บอกมาโลดเด้อ ก็แพทย์น้อยนะ
เออเออเออ ในได้เนี่ยนี่บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่ของมือ
บ่ไปไปได้
อ๋อบ่มีเวียกบ่มีงานเฮ็ดบ่
บ่มีงาน
อ๋อ ในได้ตัดสินใจสิไปอยู่พุ่นกับน้องแดงบ่
โดยอยู่พุ่น
อ๋อ อยู่พุ่นกับน้องแดงอืม
โดยอยู่พุ่นหัว
ปีนี้สิเฮ็ดนาน้องแดงบ่
โดยเห็ดนาเห็ดจ้องส่งก็อีพ่ออีแม่แล้ว
หรือว่า หรือว่าพัง
เห็ดนาปีแล้วกับไปดำอยู่พุ่น
โอ้ ในได้น้องแดงตัดสินใจว่าสิมาอยู่พี่บ่หรือว่าจังใด
โดยพุ่นมาอยู่พี่
อ๋อได้บอกพุ่นทางพุ่นแล้วบ่
ก็บอกแล้วเขาว่านั่ง วิทย์นี่เขานั่งจิมมาอยู่เด้เขาว่าเขาเขาว่าน้ำมาแล้วแต่เขานั่งจิมมาอยู่
บ่แล้วเรื่องไหน
เอ้าเขาไปจากคำข่าวได้เป็น โชว์บอกเขา ไม่ฮุบมาแล้วไม่ฮุบว่า คาดินนั่นน่ะ คาดินนั่นเขาว่าป้าหันแหละเขาอ่ะข่อยก็คนทั้งหมดจักในเห็นนี่ฮุบโชว์บอกข่อยแหละ
อืม
เขานั่งจีนั่งจีนั่นเขานั่งจีเบาทำไมอยู่
อืม
ไข่แดงเบาเอง
ดินดอนตอนหญ้านะบ่
โดย
ที่น้องแดงชื่ออยู่พุ่นนั้น
โดย
อ๋อกระปะพุ่นแล้วจะเป็นยัง
มันกับปลาพุ้น
อืม หญ้าแล้วเอาชื่อแล้ว
แล้วบัด แล้วก็ไม่บอชิดว่าว่าขาย ขายมาแล้วก็ต่อโต๊ะเสาต่อไปเห็นหุ่นครัว บ่คิดแล้วค่ะให้ต่อให้ให้เฮือนนี่แหล้วให้มันแล้ว
อืม
ชื่อ ช่อยแล้วก็ชื่อ ไม้ ต่อเห็นเฮือนมันเองนี่แล้ว
อืม
คิดว่ามาเช้านี่ก็บ่เวียง
อืม ให้ขาย
ให้ขาย
ขายอยู่พุ่นมาชื่อเสาซื้อดิน
ชื่อเช้าชื่อดินชื่อพี่แต่
เออมาชื่อแบบไม้ตอกผักฟ้า
น้ำ
โอ้
สิเป้าหมูเช้านี่ให้ขายถ้าเด่นโตโตพูดแม่น่ะ
อืม
เขาซื้อกับขาย สิเก็บไปเองก็เก็บ เก็บกับใครแม่แล้วเอาไว้ให้ แล้วก็บ่ใช่ดอก
คันว่าเพิ่นสิขายถ้าเพิ่นบ่ขายก็ป้าพุ่นเนาะ
น้ำขายกับปลาพุ่น
อืมแล้วแต่เพิ่นคันว่าเพิ่นสิมาอยู่พี่อีหลี
แล้วแต่พุ่น
เจ้ามั่นใจจำได้ว่าน้องไดสิมาอยู่พี่
เขาก็น้ำไม่หู้เพิ่นได้
ถามกันอยู่บ่น้อง
ถามกันอยู่น่ะ
อืมแต่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่พี่
เนี่ยบัด เพิ่นบัดมาจูบพี่ว่าอยู่จังกับบ่มีไผ
อืม
บ่มีน้ำแน่ก็บ่นั่น
ก็อยู่นำเจ้าทากันนี่แล้ว เนาะเจ้าก็ให้อยู่แล้วว่า
ให้อยู่อยู่
อืมเจ้าบ่ได้ไล่แล้วนี่บ่
บ่
<laughs> เดี๋ยวเราโอ้มาอยู่ยังเฮือนข่อยนี่ ให้อยู่อยู่เนาะลูกคนหนึ่งเนาะอ
โดยื
ม อ่าแม่จอนก็ให้อยู่อยู่พี่น้องเลยเนาะทาง น้องแดงก็ได้ถึงว่าบ่มีเฮือนบ่มีชานก็อยู่นำกันเนาะ
โดยจูมกันนี่แล้ว
จะ
เฮือนนี่ก็ป้าใครแม่นอนวะแล้วข่อยได้ขึ้นแล้ว
ช่วย
ก็ไปนอนอยู่พุ่น
อืม คันว่ามีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเนาะหรือว่า
โดย
น้องแดงสิขายอยู่พุ่นก็แล้วแต่น้องเพิ่นเนาะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นบ่ขายเพิ่นอยากเก็บไว้
ก็เคยยินแต่บ่สิเป่าเช้าอยู่แล้วให้ขายเพราะว่าขายขายข่อยมุงหลังคามุงแล้วให้มันแล้วเราอ่ะ
อืม อืม อ๋อ คันน้องเพิ่นสิขายน้องเพิ่นตัดสินใจแนวใดซะ
ก็เจออยู่
ถ้าน้องเพิ่นบ่อยากขายก็บ่เป็นหยัง
ขายกับเพื่อก็เอาเสื้อผ้าอีกตู้ตู้อีกบาทนี่บ่แห้ง
เอาไปจังป้า
ตู้อีกเด้
ป้าไว้ให้เขา
ตู้ใส่ถ้วย
ป้าไว้ให้เขาเลยแล้ว
ตู้
เอาแต่เสื้อผ้าก็พอแล้วว่าสิคนไปคนมาจะมันก็เพก็พังแล้ว
ตู้ก็เอามาแล้วใส่ถ้วย ปล่อยพระกับกระถังอันนี้
อืม เดี๋ยวแล้วเอาแต่เสื้อผ้าน้องเพิ่นก็พอแล้วคันว่าน้องเพิ่นสิมาก็ได้ที่เหลือก็ป้าเพิ่นแล้ว
ทั้งทั้งเตาน้อย
เอารถไถแล้วก็ เสื้อผ้าก็พอแล้วคันว่าสิเอามา
แต่ว่าจะเอามาเบิด
เอามาหมดไปชักกระเท่ากระถังก็ มีเงินก็หาซื้อเอาใหม่แล้ว ปาไว้เที่ยวไปเที่ยวมามันก็แตกคือเก่าแล้ว
<laughs>
ปาไว้ให้เขาตู้ใส่กับเขาแค่นั้นเอง คนไปคนมาพี่จ๊ะ
เฮาบ่จักยำเพิ่นได้
อืม ก็ ให้ตัดสินใจเอาและเอาแต่ตัวมันจะเป็นเชื่อ ของใส่ของถือแหละเอามีเฮือนมีชานเฮาก็จังหวะอีกทีนึง
โดย
เฮาสิคนมากจังหลวงหลายเอาแต่เสื้อผ้าเอาแต่อาณาธรรมดาก็พอแล้ว คันว่าน้องเพิ่นสิตัดสินใจมาอยู่พี่ดีเพื่อมีเงินมีคำ เอาไหม อานะซื้อใหม่ก็ได้เนาะ
โดย
บัดนี้คือคนมากยัง
แม่ใหญ่ว่าพ่อใหญ่ว่าบ่อยากให้เมื่อ พอเมื่อโทรมาบ่อยากให้เมื่อไอ้น้องแดงผัวบ่ให้เมื่อให้สุกี้เจ้าก่อน
อืม
ว่าเพิ่นว่าว่าบ่ให้ต้องให้สิ้นกันเพราะว่า
อืมอืม
ทีนี้เพิ่นว่าบ่ให้สิ้นกันว่าปากตรงปากต้อง
อืม
ไปให้ตัวบ่ต้องให้ป้าให้น้องเบียร์แหละมันเลอ
อืมอืมอืม อืม บ่ได้ไปพุ่นนึงบ่บ่ได้ไปบ้านน้องแดงบ่มื้อนี้หรือว่าแนวใดไปมาแล้วบ่แต่เช้าวันนี้
บ่ บ่ได้ไปนะ
อ๋อบ่ได้ไป เห็นได้ไปอยู่บ้านเบาลอยมื้อนั้นรู้สึกแนวใด
โอ้ยจ้าน
ย้าน คิดว่าสิไปนอนอยู่พุ่นบ่
บ่
บ่ไปซื่อๆอ๋อ
ไป ไปชื่อนี่แหละ
ไปซื่อๆ
ไปชอบเบิ่งซื่อคือคือ
ไปช่องเบิ่งซื่อๆบ่เห็นว่าเพิ่นเพิ่น
คือมีแต่รูป บ่เฒ่ากับ กับแม่เฒ่านั่นแหละโอ้ยว่า
เพิ่นบ่อยู่เลยเนาะเฮาก็ไปช่องไปเบิ่งเฮือนให้เพิ่น
โดย
อ๋อไปช่องเบิ่งเฮาก็ไปช่องไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานให้เพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย
อ๋อก็เลยไปอย่างนั้นเบิ่ง
นี่เพิ่นเพิ่นโทรบ่บอกให้รูปให้เบิ่งเทียนว่า
อืม
ว่าเบิ่ง อีรูปว่าเบิ่งเทียนแบบ แบบอร่อยฟิตเลขผู้นั้นผู้นี้ว่า รูปว่าฮะ
อืม อืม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 
ว่า รูปไปเบิ่งเทียนว่า เขาลอยนะให้ให้เขาแต่สาวลายเพราะว่า ไปรูปไปเบิ่งเทียนนะ
อ๋อบ่ได้โทรหาป้าบุญบ่
พอพูดแล้วขึ้นเหนือ
เบิ่ง พอแพทย์โทรมายังก็รับสายกันเด้อ